สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหลีอยู่ที่ชะอำค่ะ แต่ว่าทริปนี้นะคะหลีไม่ได้มาเพียงลำพังค่ะ เพราะว่าหลีมีนีเวียนะคะ Nivea Body Lotion In Shower สูตร Intensive นะคะ มาเป็นเพื่อนร่วมทริปด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นใช้หลังอาบน้ำชนิดล้างออกนะคะ ตัวนี้ดียังไงทำไมหลีถึงต้องพามาเที่ยวชะอำด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ สีน้ำเงินเป็นสูตรสำหรับผิวแห้งนะคะ สำหรับผิวธรรมดาก็มีนะ แต่สูตรสำหรับผิวแห้งเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าผสม almond oil นะ น้ำมันสกัดจากเมล็ดอัลมอนด์นั่นเอง อุดมด้วยสารบำรุงผิวจากน้ำมันอัลมอนด์จึงไม่เพียงแต่ฟื้นบำรุงผิวแห้งเสียอย่างล้ำลึกนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมี mark ไว้ว่า บำรุงผิวเนี่ยเป็นผิวชั้นนอกนะ แต่ยังทิ้งความชุ่มชื่นไว้บนผิวด้วยนะคะ ผิวนุ่มชุ่มชื่นอิ่มน้ำยาวนานนะคะ ซึ่งก็ก็ไม่ได้โม้นะก็จริงอยู่ ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็ลูบไล้นะคะ ให้ทั่ว เสร็จปุ๊บเนี่ยบอกด้วยนะว่าให้ทาขณะตัวเปียกนะคะ กันฝืดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพอกหรือทาทิ้งไว้แสดงว่าสูตรนี้เข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ให้ล้างออกได้เลยนะคะ เลยซึมทีเดียวนะคะ ผิวก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมีการ ถูกปกคลุมด้วยครีมบำรุงผิวนะคะ แต่ว่าพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยไม่เหนอะนะคะ แต่รู้สึกว่าผิวเนี่ยนุ่มลื่น ประหนึ่งใยไหมอันนั้นก็เวอร์ไปนะคงความชุ่มชื่นโดยเคลือบอยู่บนผิวนะคะ แล้วก็เช็ดตัวให้แห้งพร้อมแต่งตัวได้ทันที เก๋ๆไหมล่ะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะต้องทดลองจัดกันซะแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ผิวแห้งมาก Nivea Body Lotion In Shower Intensive Skin Conditioner นะคะ จริงๆแล้ววิธีใช้ไม่ใช่แบบนี้นะ วิธีใช้ต้องเปียกน้ำก่อนนะคะ เปียกน้ำก่อน ทามานิดนึงกัน โอ๊ยติดหน้า ขาวหอมนะคะ ใช้แล้วนะคะ รับรองว่าสวยสะพรั่งแน่นอนนะคะ ไม่แพ้ไม่สวยสะพรึงนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการถ่ายหลังจากทาไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะคะ เป็นคนขาไม่ค่อยสวยค่ะ ผิวแห้งด้วยนะคะ ก็ แต่จากผิวแห้งๆเนี่ยแหละค่ะดีเลยนะคะ จะได้เป็นตัวสังเกตที่ดีเห็นไหมคะว่าผิวนะคะแลดูมีความชุ่มชื้น มันนะคะ แต่ว่าเป็นเงา แต่เนี่ยสังเกตดู มันไม่ได้แบบว่ามันเป็นน้ำมันเหนอะหนะนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเนื้อเดียวกับผิวของเราเลยนะคะ ก็คือมันผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายดูมีออร่ามากขึ้นนะคะ ก็สูตรนี้นะคะ เหมาะกับผิวหลีมากเลยนะคะ ถ้าใช้ทุกวันคิดว่าสภาพผิวที่แห้งอย่างนี้นะคะ ต้องดีขึ้นแน่นอน ก็อันนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นกันจริงๆแล้วจะออกจากบ้านแล้วแหละ แต่ว่าเฮ้ยมัน ดูแล้วมันโอเคนะเนี่ย ผิวดูชุ่มชื่นน่าสัมผัสนะคะ และดูเป็นคนผิวสุขภาพดีไปเลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำ ไม่เท่ากับลองทำเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ใครที่ไม่เชื่อนะคะ Review ของหลีก็ไปทดสอบกันได้นะคะ กับ Nivea นะคะ สูตรล้างออกหลังอาบน้ำนะคะ รับรองค่ะว่าปกป้องผิวคุณนะคะ เหมือนเป็นผิวของตัวคุณเอง แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นยาวนานจริงๆนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เปรอะเปื้อนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยคราบเอาไว้นะคะ หลังจากที่คุณลุกออกจากเก้าอี้นั่งด้วยค่ะ ยังไงนะคะก็ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ Review ของหลีนะคะ หรือว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าหลีไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ อาจจะติ๊งตองไร้สาระไปบ้างนะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ ถ้ายังไงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ